ก่อนที่จะเสริมหน้าอกเนี่ยเรามีหน้าอกอยู่แล้วถูกไหมเป็นคนมีหน้าอกชัดเจน
ใช่ใช่เมื่อก่อนใช่ค่ะ
ชัดเจนแล้วก็มีลูกใช่ไหมครับแล้วพอหยุดให้นมอ่ะ มันเหมือนนมหายไปเลย
หายไปเลยค่ะค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่หายอย่างเดียวนะมันทิ้งความหย่อนคล้อยไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วหมดความมั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ
ลองคิดดูนะครับภรรยาเสริมหน้าอก สามีผ่าตัดถุงน้ำดีเพราะหลังจากภรรยาเสริมหน้าอกเสร็จไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ลูกก็แอดมิดพร้อมๆกับสามีแล้วก็ไปเยี่ยมลูกได้เลยในวันรุ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับคือมหัศจรรย์ของการเสริมหน้าอกและก็ผ่าตัดส่องกล้องถามอีกนิดนึงที่หลายคนก็อยากรู้ เจ็บไหม จอแบนหลังจากให้นมบุตร และมีภาวะหย่อนคล้อยด้วยสามารถที่จะผ่าตัดเสริมหน้าอกได้อย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องยกกระชับด้วย น้องติ้งของเรามีปัญหานั้นมาคุยกับน้องกันนะครับสวัสดีครับน้องติ้ง
สวัสดีค่ะ
2 เดือนแล้วใช่ไหมหลังจากผ่าตัดเสริมหน้าอก
2เดือนแล้วค่ะ2 เดือนแล้ว
ทำไมถึงน้องติ้งถึง ได้มาเจอกับหมอได้
จะจริงดูรีวิวค่ะ
นานไหมศึกษา
เจอ ศึกษานานไหมศึกษานานนะคะจริงๆเพราะว่าจริงต้องการละเอียดเลยค่ะศึกษาหลาย หลายหลายคลินิกเลยแต่ว่าติ๊งมาถึงติ๊งเห็นรีวิวของคุณหมอเยอะสุดแล้วก็ขึ้นเยอะสุดติ๊งก็เลยเปิดดูค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันโดนใจคำหนึ่งที่เขาบอกว่าทำครั้งเดียวแล้วจบแล้วสวยใน รอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องหลายรอบหรือว่าไม่ต้อง แก้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทีเดียวสวยเลยติ๊ง
และจริงอย่างที่ว่าไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คิดว่าจำเป็นต้องทำใหม่ไหม
ไม่ไม่นะคะหนูชอบมากแล้วก็พอจะครบหนึ่ง2 เดือนเนี่ยค่ะหนูว่ามันโอเคมากหนูมีความรู้สึกว่า มันเป็นธรรมชาติมันเหมือนกับ ย้อนไปก่อนหน้าที่เรามีลูกอะค่ะมันเป็นอย่างนั้น
น้องๆเขาเป็นไงบ้างดูแลดีไหม
ดีค่ะดีค่ะเอาใจใส่ทุกคนดีมาก อย่างแรกๆทิ้งประมาณนะคะว่าเข้ามาแล้ว เอ้ยเขาจะว่าเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติทิ้งก็ไม่เคยผ่านการทำศัลยกรรมหรือว่าเข้าศูนย์ความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกันเองอะค่ะแล้วก็กล้ามา กล้าที่จะมาเจอน้องเขาเหมือน มันเป็นกันเองอะค่ะคุณหมอมันมีความรู้สึกว่าเรา กล้าคุยกับเขาเราเปิดใจกับเขาได้แล้วก็คุยกับเขาได้ทุกเรื่องเขาแนะนำให้เราได้ทุกเรื่อง
สนิทกับใครที่สุดในทีม
น้องเจมส์ค่ะน้องเจมส์แล้วก็น้องๆอีกสอง
น้องแนน
อีกคนนึงน้องอะไร
มีนา
ค่ะอ่าใช่ใช่
โอเค
ค่ะสาวคนนี้ก็คือดูแลเราตลอด ค่ะ
ก่อนที่จะเสริมหน้าอกเนี่ยคือนมเรามีหน้าอกอยู่แล้วถูกไหมเป็นคนมีหน้าอกชัดเจน
ใช่ใช่เมื่อก่อนใช่ค่ะ
ชัดเจนแล้วก็3-4ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 3-4
ที่เคยบอก แล้วพอ มีลูกใช่ไหมครับแล้วพอหยุดให้นมอ่ะ มันเหมือนนมหายไปเลย
หายไปเลยค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่หายอย่างเดียวนะมันทิ้งความหย่อนคล้อยไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วหมดความมั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้ว ที่มาทำเนี่ยเราตัดสินใจอยากมาทำเองหรือแฟนอยากให้มาทำ
ทั้งคู่นะคะเพราะว่าหนูเองหนูเป็นคนชอบคนมีหน้าอกแต่แฟนหนูก็ชอบผู้หญิงที่มีหน้าอกเหมือนกันเพราะก่อนหน้าที่เขาเลือกเราเพราะเราก็เป็นคนที่มีหน้าอกใช่ใช่คือเขาเป็นคนชอบผู้หญิงมีหน้าอกอยู่แล้ว
อ่า อืม อ่า <laughs> อ่า โอเค
ใช่ค่ะ ชอบอย่างนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ติ้งแบบ
เออ
เฮ้ยทำนะทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นการตัดสินใจง่ายขึ้นพอเราอยากทำแล้วแฟนบอกว่าโอเคถ้าทำก็โอเคเราก็เลยได้ทำตรงนี้
อืม อืม อืมแล้วก็มีลูกแฝดด้วยใช่ไหม
ลูกแฝดด้วยค่ะ
อืมยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ แล้วมาถึงวันผ่าตัดใช่ไหม เรามาคุยกัน
คุณหมอบอกว่าให้เลือกซีซีอย่างนี้ใช่ไหมคะมันมีความรู้สึกว่าเรา
อื ม อ่าฮะครับ
พอเราฟังอะค่ะมันทำให้เรามีการตัดสินใจง่ายขึ้น
อืม
เหมือนกับคุณบอกคุณหมอบอกว่าเอ้ยดูทรงเราแล้วเราต้องสมควรจะทำอะไรยัง
ประมาณนี้อะไรนี้
ไงเหมือนเมื่อก่อนเราไม่รู้นะคะว่านมของเราเนี่ยเราสมควรจะทำขนาดไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากคุณหมอค่ะมันทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นแล้วก็
อืมโอเค เพราะว่าอย่างนี้ครับหมอ ยึดปณิธานตัวเองไว้เลยว่าคนไข้มาหาหมอไม่ว่าจะมาทำอะไรนะเสริมหน้าอกเสริมจมูกเสริมคางทำตาหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาจะทำอะไรเนี่ยการที่น้องติ๊งมาทำหน้าอกเนี่ย น้องติ๊งต้องได้อะไรมากกว่าแค่การเสริมหน้าอก
ค่ะ
การเสริมหน้าอกของน้องติ๊งเนี่ยมันต้องตอบโจทย์น้องติ๊งปลดล็อกปัญหาในชีวิตได้ในหลายๆเรื่อง
ใช่
ไม่ว่าอะไรการงานก็ต้องดีขึ้น
ค่ะ
การเงินก็ต้องดีขึ้น ความรักเนี่ยก็ยิ่งต้องดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อการทำนมสำหรับหมอมันไม่ใช่แค่การทำนม การให้รายละเอียดข้อมูลทุกอย่าง ในทุกแง่ทุกมุมในรายละเอียด หมอจึงต้องพูดอธิบายให้น้องติ๊งฟังทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จนพอพูดเสร็จหมอถามว่าน้องติ๊งมีคำถามไหมคำตอบคือ ไม่รู้จะถามอะไร
ใช่มันชัดเจนในคำอธิบายที่คุณหมออธิบายให้เราฟังมาแล้ว
ใช่ไหม อ่า อืม
ค่ะ
นั่นแหละเพราะ
เหมือนเหมือนบางเรื่องที่คุณหมอบางครั้งทิ้งกับแฟนนึกไปไม่ถึงในซ้ำแต่คุณหมออธิบายให้ฟังเออจริงๆเรื่องนี้เราสมควรจะนึกถึงด้วย
อืม
มันก็เลยทำให้เรายิ่งเข้าใจเยอะขึ้น
อืมครับนั่นแหละเพราะว่าคือหมอก็มองคนที่มาทำ
อืม
เหมือนเขาเป็นญาติเรา เหมือนเขาเป็นน้องสาวเราเหมือนน้องติ๊งอายุอ่อนกว่าหมอใช่ไหมเหมือนน้องสาวเราถ้ามาทำมันก็ต้องทำมันก็ต้องชีวิตมันต้องดีขึ้นมันต้องตอบโจทย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละความสำคัญอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ถามอีกนิดนึงที่หลายคนก็อยากรู้
ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่หนูไม่มีความรู้สึกว่าหนูเจ็บ
อ่า
เลย
อืม
เหมือนเขาบอกว่าบางคนบอกว่ามันเจ็บแต่หนูว่าหนูไม่เจ็บเลย
อืม
เพราะว่าหนูเหมือนที่หนูบอกคุณหมอนะคะว่าหนูผ่าตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บหนูต้องไปดูแลแฟนซึ่งแฟนหนู admit
แฟนเป็นอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นแฟนหนูผ่าตัดถุงน้ำดีค่ะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
ตอนผ่าตัด อ๋อคือพอทำผ่าตัดหน้าอกเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้น
หนูต้องไปเฝ้าแฟนเลย
ไปเฝ้าแฟนเพราะแฟนผ่าตัดถุงน้ำดี
ผ่าตัด ใช่
แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นลูกก็แอดมิดด้วยพร้อมกันทั้งแฟนทั้งลูก
ใช่ พร้อมกันพร้อมกับลูกแฝดหนูนะคะมีทั้งคู่
ทั้งคู่
ใช่
ลองคิดดูนะครับภรรยาเสริมหน้าอก สามีผ่าตัดถุงน้ำดีเพราะหลังจากภรรยาเสริมหน้าอกเสร็จไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ลูกก็แอดมิดหลังจากที่พร้อมๆกับสามี สรุปว่า3คนเข้าโรงพยาบาลอีก1คนก็คือผ่าตัดเสริมหน้าอก
ใช่ค่ะ
เสร็จภายในประมาณชั่วโมงภายในชั่วโมงหลังจากนั้นเนาะแล้วก็อย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเยี่ยม ลูกได้เลยในวันรุ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับคือมหัศจรรย์ของการเสริมหน้าอกและก็ผ่าตัดส่องกล้องเพราะว่าปกติเราผ่าตัดส่องกล้องนะครับ เราจะเห็นหมดว่าเส้นเลือดอะไรยังไงอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ค่ะ
ปกติการผ่าถ้าเราวางซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะมีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเลือดออกก็ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราผ่าตัดส่องกล้องปุ๊บเราจะเห็นหมดเส้นเลือดยังไงเราจะหลีกเลี่ยงได้หมดเพราะฉะนั้นเลือดออกน้อยมากพอเลือดออกน้อยมากความเจ็บปวดก็จะน้อยลงไปด้วย
ใช่
ออกน้อยขนาดไหนจำได้ไหมที่หมอบอก
นิดเดียว
น้อยจนแทบจะนับหยดได้เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วแผลเป็นไงเล็กลงไปอีก
เล็กค่ะตอนนี้ของ 2 เดือน
เล็กมาก อ่า
แผลหนูโอเคมากเลย
อ่า
ไม่นูนไม่อะไรตอนนี้รอแค่ให้แผลจางอีกนิดหน่อยก็น่าจะแบบสวยเลย
อืม อืม อืม
ตอนแรกหนูแอบกังวลนิดนึงว่ามันจะเป็นรอยหรือเปล่าแต่ว่าพอผ่านมาเนี่ยค่ะมันโอเค
อืม ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะมันไม่ได้นูนหรือไม่อะไรมันเสมอเลย เสมอแบบมันเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันกับผิวเราแล้วตอนนี้ก็แค่รอให้มันจางแค่นั้น
อืม อืม แล้วมีเพื่อนที่ขอดูบ้างไหม
มีค่ะ
กี่คนแล้วที่ดู
หลายคนค่ะ
หลายคน
หลายคนหลายคนค่ะ
ก็เยี่ยมเลย
พอเขารู้ว่าเราไปทำหรือว่าเขาเห็น เรามีหน้าอกขึ้นเฮ้ยไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยเราก็บอกเลย
อ่า
บอกว่าไม่ได้ไปเสริมหน้าอกมา
อืม
ทำที่ไหนว่าทำที่ตรังไอโนมอล
อืม อืม
อยู่ตรงเนี้ยค่ะเขาถามว่าอยู่ตรงไหนมีด้วยเหรอที่ตรังบางคนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนติ้งยังไม่รู้เลยว่าที่ตรังมีแต่ติ้งบอกเนี่ยติ้งทำที่ตรังตามที่ตรังจริงๆเขาถามว่าอยู่ตรงไหนว่าอยู่ติดไปรษณีย์
อืม อืม
เยื้องๆศรีบันนะตรงเนี้ยง่ายง่ายมากอย่างเงี้ยเขามีตัวอื่นด้วยอย่างเงี้ยหนูบอกเขาบางทุกคนที่ถามอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
หลายคน
สมมุติเหมือนเราทำหน้าอกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แน่นอนว่า เราก็ต้องมีเพื่อนใช่ไหม
ใช่
เพื่อนเราบางคน อาจจะไปทำที่กรุงเทพ บางคนอาจจะไปทำถึงเกาหลี แต่ละคนเขาก็มั่นใจว่าของเขาสวยจริงไหม
ใช่ค่ะ
คนที่ไปทำเนี่ยเขาก็มั่นใจของเขาสวย ไปทำเกาหลีเขาก็มั่นใจของเขาสวย แต่แน่นอนพอมาเจอสาวๆด้วยกันไหนฉันขอดูของน้องติ้งสิขอดูของเธอสิติ้ง
อืม ค่ะ
พอติ้งเปิดดูเฮ้ย ทำไมของเธอสวยกว่านั้นสวยกว่าของฉันอีก
ใช่ใช่ค่ะ
รู้ไหมว่าปัญหาที่น้องติ้งเป็นเนี่ยที่ว่าให้นมลูก แล้วก็นมหายหลังจากให้นมลูกทั้งๆที่ก่อนหน้าที่จะ มีบุตรเนี่ยหัวนมใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
พอให้นมลูกเสร็จปุ๊บ
มันหาย
ฟัดไปเลยคนมีปัญหาแบบน้องติ้งเยอะมาก
อืมค่ะ
แล้วก็น้องติ้งก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนเหล่านั้นหมอเชื่อว่าถ้ามีคนที่มีปัญหาแบบน้องติ้งพอมาดูคลิปเนี้ยเหมือนฉันเลย เชื่อได้เลยว่ามีบุญ
ใช่
ถือว่าได้บุญที่มาถ่ายคลิปกับหมอวันนี้แล้วได้คลิปนี้ได้ออกอากาศไปแล้วคนที่ก็มีปัญหาน้องติ้งเนี่ยได้มาดูมันจะเป็นแรงบันดาลใจเขาเหล่านั้น ขอบคุณน้องติ้งมาก
ทำค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทำกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยมันสวยมาก
ไม่ต้องเชียร์ก็ได้
<laughs> ไม่จริงๆหนูชอบจริงๆค่ะคุณหมอหนูชอบมากเหมือนกับว่า เรามองแล้วเรา คือตัวเราเอง เราดันชอบอะค่ะ เรามองแล้วแบบ หนูหันอย่างเงี้ยในเวลาหนูอาบน้ำหนูก็หันอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
หนูชอบค่ะหนูชอบมาก มันทำให้เรา happy ในชีวิต ขึ้นด้วยมีความสุขขึ้นด้วย
หมอคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ
<laughs>
inner มาเต็ม
จริงๆค่ะพูดจริงๆนะคะตรงนี้จริงๆคุณหมอ หนูไม่ได้คิดจะมารีวิวให้จริงๆนะคะเพราะว่าหนูอายด้วยซ้ำเพราะว่าในการที่แบบ เรา คือเราอยากทำแล้วแบบเราอยากเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะไม่กล้าพูดแต่ว่าพอเราทำแล้วออกมาสวยอะค่ะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้คนที่แบบ ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำให้ลองมาทำดูแล้วว่าคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันสวยนะแล้วก็คุณจะมีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณน้องติ๊งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดูและอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิคลินิกแล้วก็ iNoble Clinic นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับน้องติ๊งสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห